สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขเจาะใจลุงหวังงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน ให้เลขเด่น 5 9 เลขชุด 2 ตัว 53 56 57 58 93 95 96 97 เลขชุด 3 ตัว 6 5 3 เลข 8 ทิศพิชิตความจนงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน ให้เลขเด่น 5 0 เลขชุด 2 ตัว 5101 5202 5303 5404 5606 5707 5808 5909 ในงวดวันที่ 16 ตุลาคม เลขชุด 2 ตัว 26 เข้าเป็นตัวกลับของ 2 ตัวบน 62 เลขประชานิยมงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน ให้เลขเด่น 1 4 7 8 เลขชุด 2 ตัว 12 13 15 16 19 42 43 45 46 49 72 73 75 76 79 82 83 85 86 89 ในงวดวันที่ 16 ตุลาคม เลขชุด 2 ตัว 26 เข้าเป็นตัวกลับของ 2 ตัวบน 62 ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ